ลูกลูกที่นั่นบ่
สองโล
สามโล
สามกิโล
สามโลกว่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สู่ช่องพี่เน็กทำกินเที่ยว วันนี้เราจะไปดูหมูป่านะครับ นะครับ
คอกหมูป่านะครับ
เป็นคอกหมูป่านะครับ อันนี้ ทอดเจ็ดตัวครับ
คลอดวันไหน
ทอดเมื่อวานครับ
ที่ถ่ายไม่ทัน
ที่ถ่ายไม่ทันครับ เพราะว่ามันทอดก่อน เข้ามาเข้ามาครับ
ต่อไป
นี่เป็นประตูเข้านะครับ นี่นะครับ ชื่อว่าป่องดำนะครับ มันคลอดลูกเจ็ดตัวครับ เมื่อสองวันที่แล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่มากครับ มีลาย มีตัวลายด้วยครับ
แม่นี้ก็เจ็ดตัว
แม่นี้เจ็ดตัวครับ
แม่นี้ก็เจ็ดตัว ตัวนี้เป็นหมูดำภูพานของแท้
อันนี้เป็นหมูดำพอภูพานของแท้นะครับ
ภูพานมาจากที่ไหนภูพาน
ภูพาน
สกลนคร
สกลนครครับ อันนี้ชื่อว่า ไอ้แดงครับ มันใกล้ออกลูกแล้วครับ
ไหนดูซิ
มัน มันทำรังมันแล้วครับ เราจะจับหมูนี่ไป ไปไปไว้ตรงนู้นครับเถียงนาครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ก็คือหมู อันอันนี้ก็คือสโนว์แมนนะครับ อันนี้ก็คือสโนว์แมนนะครับ
สโนว์แมนหมูใคร
สโนว์
หมูน้องเนเน
มีลูกทั้งหมด
่
เจ็ดตัวครับ
คลอดวันไหน
คลอดวัน
เมื่อวาน
เมื่อวานครับ เมื่อวานพร้อมกับ ของเรา ครับ สวยมากครับ
ทำรังให้ลูก
ทำรังให้ลูกครับ นี่นะครับก็คือ
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งที่จะคลอด
ใกล้คลอดแล้ว
ใกล้คลอดแล้วนะครับ ดูครับมันอ้วนมากเลย อุ้ยมีมีลูกมาหามันด้วยครับ นี่ก็
ทีเด็ด
ที่เด็ดของฟาร์มนี้นะครับ ก็ ยักษ์ขมินครับ มีเขี้ยวด้วยครับ เป็นหมูป่าแท้ครับ เป็นหมูป่าแท้ครับ
เขี้ยวนะครับเห็นไหม
มันดุมากเลยครับเมื่อก่อน
เขี้ยวอย่างยาว
หูตันครับ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม
พ่อพันธุ์ประ
ตัวนี้มันโผล่มาหาเขาเหรอเนี่ย
ประจำ ฟาร์มใช่ประจำฟาร์มครับ จับได้ครับ แต่อย่าใกล้ปากมันครับ
ทำไมครับมันจะกัดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าข้อนี้
อันอันนี้คือแม่ที่คลอดลูกแล้วนะครับ แล้วเตรียมผสมต่อครับ เราเราจะใส่ไอ้เขี้ยวครับ นู่นมีสามตัวครับ
คอกให้เดินเล่น
จะลองไง
จับรุ่นนี้ก่อนใช่ไหม
จับ
ใช่
จับรุ่นนี้ไปขุน
นี่จะเอารุ่นนี้ไป
จับลูกนี้ไปขุน
ไปอีกคอกหนึ่งสำหรับหมู
ราคามือเน่เน่หนึ่งโล
บอกกึ่ง
ก็
มีไก่ด้วย
กับมือของเนเน่ สองโล
นี่ขอหิ้วขามาเลยนะ
เดี๋ยวจับ สั่งก่อน
อยากกึ่งสิ
จะจับมาชั่งกิโลดูนะฮะ
ตัวนี้สั่งแล้วเอาตัวน้อยสั่ง
วิ่งเร็วมาก
จับขาเลย
พี่ป๋องดำ
ทำรักทำรัก
ทดสอบน้ำหนัก เราจะทดสอบน้ำหนัก
เราจะทดสอบน้ำหนักนะครับ
สามโลกว่า
สามกิโล
สามโลกว่าครับ โอ้
นะนี่ถือไว้ก่อนเอาตัวเล็กสุดทีนี้สั้น จับดีๆลูก ตัวเล็กสุด สองโลครึ่ง สองกิโลครึ่ง จับใส่เลยทีนี้ไม่ทีนี้สองตัวก็ได้ พอแล้วสั้นแล้ว เอาเล็กใส่ถุงเล็กใส่ถุงเล็ก ตัวเองจับไม่แน่น ไปเอาไปปล่อยกันเลยเอาไปปล่อยกันเลย เกินไง
แม่ เดี๋ยวเรามาปล่อยหมูนะครับ
โอ้
อู้
นี่คือข้อหมูผมนะครับ
ทางรักทางรัก
นี่คือ นี่นี่คือคอกหมูขุนนะครับ
งวกบัว
ตัว
มี ทั้งหมดแปดตัวครับ
ก็น่ารักนะครับ
คอกน่ารักไหมครับ ปูผมทำเองครับ
เห็นแม่เห็นดำล้วนตัวนั้นไหมตัวนั้นมันเป็นตัวผู้
ไปเอาอาหารมาให้มันกินทีนี้
ตัวดำล้วนคือตัวผู้ค่ะ
เราจะทำอะไรกัน
อันฉีดยาหมูครับ
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนหมูครับครับเป็นแม่หมูนะครับที่ผมชี้ไปเมื่อกี้ครับ
ฉีดอะไรนะ
ฉีดธาตุเหล็กครับ เออเจ็บครับ
โอ้ ฉีดก็พอก่อน
ฉีดเธอดึงมาเทละซีซีซีก็ได้เทละสองตัว
สี่ซีซี
เหมือนปู่เป็นหมอเลยอ่ะ เหมือนปู่เป็นหมอ
สี่หรือหกก็ได้แล้วแต่ หก
นี่ถอยมาอยู่ข้างแม่
ฮะเขาบ่ล่ะ อืม
เข้าอยู่ กันนะครับ นี่ครับอาอาหารหมูก็จะเป็นฮัมนะครับ ผสมกับน้ำ
หัวอาหาร
หัวอาหารนะครับ มากิน
วางลง
รอมากินครับ ถ้าไทยถ้าไทยอยากได้นะครับ ติดต่อมาทางคำสิงฟาร์มนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พี่เน็กทำกินเที่ยวด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งให้พี่เน็กทำกินเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย